จะมีแค่น้อยคนมากที่จะนึกถึงเรื่องของการลงทุนประเภทนี้เนี่ยนักลงทุนถ้าเป็นหน้าใหม่นะจะไม่สามารถเข้าถึงตลาดนี้ได้เลยเพราะการแข่งขันในตลาดนี้แข่งขันดุมาก หัวใจสำคัญของการลงทุนอสังหานะถ้าไปแต่ก่อนคนจะพูดบอกว่ามี3คำ location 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 นั่นคือยุคเมื่อ10ปีที่แล้วยุคที่ก่อนรถไฟฟ้าจะวิ่งยุคที่แบบอสังหาเฟื่องฟูแล้วก็การเจริญของเมืองยังกระจุกตัวอยู่แค่ในเมืองแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ค่ะปัจจุบันเนี่ยคีย์สำคัญหัวใจหลักของการลงทุนอสังหาให้ประสบความสำเร็จคือการซื้ออสังหาหรือลงทุนอสังหาอะไรก็ตามที่ได้ราคาต่ำกว่าตลาดไม่ต่ำกว่า 20% ลงทุนยังไงคุณก็รอดซึ่งการลงทุนประเภทนี้ในโบราณก็จะนึกถึงกรมบังคับคดีต้องไปประมูลเอาแต่จะมีแค่น้อยคนมากที่จะนึกถึงเรื่องของการจำนองขายฝากเพราะตลาดนี้เนี่ยนักลงทุนหน้าใหม่เข้าไม่ถึงค่ะนักลงทุนจำนองขายฝากแต่บอกว่าการลงทุนประเภทนี้เนี่ยนักลงทุนถ้าเป็นหน้าใหม่นะจะไม่สามารถเข้าถึงตลาดนี้ได้เลยเพราะการแข่งขันในตลาดนี้แข่งขันดุมากอย่าง Land for Loan เองเนี่ยที่เราได้เคสมามากที่สุดเนี่ยเพราะแบรนด์เราแข็งแรงมากพอเพราะแบรนด์เราชัดเจนมากพอแล้วเราก็ได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนที่เป็นพันทำให้เราสามารถทำเคสได้มากที่สุดเช่นกันเราเลยสามารถทำให้นักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยลงทุนจำนองขายฝากเป็นเรื่องง่ายแล้วก็สามารถประมูลทรัพย์ดูทรัพย์ได้ทุกวันนะคะว่าทรัพย์ตัวไหนถูกใจอยากจะช่วยคนอยากจะลงทุนตอบโจทย์หมดทุกเช้าเวลา 9 โมงตรงมีทรัพย์ให้ประมูลหลากหลายทำเลกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดอย่างเช่นภูเก็ตเชียงใหม่มีมาหมดแล้วก็มีมาทุกไซส์ตั้งแต่หลักล้านหลัก10ล้านหลักร้อยล้านมีของทั้งหมดที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งเดียวเป็นแหล่งเดียว Marketplace เดียวที่มีของในตลาดมากที่สุดมากองไว้ให้นักลงทุนเลือกและทุกการช้อปปิ้งเนี่ยเราไม่ใช่แค่มีแค่ภาพเรามี report รายงานการประเมินมูลค่าอสังหารายงานให้นายทุนเนี่ยแจ้งไปเลยว่าที่มาของวงเงินตัวนี้กับหลักทรัพย์ตัวนี้เนี่ยมูลค่าแต่ละอันเนี่ยมีที่มาอย่างไรทำให้ลดความเสี่ยงก่อนการลงทุนจริงแปลว่าอะไรถ้าคุณไปลงทุนที่อื่นหรือคุณได้ลงสนามจริงคุณไม่มีเพื่อนคู่คิดตรงนี้นะมันเหมือนกับว่าคุณไปเที่ยวแล้วไม่มีเข็มทิศอ่ะคุณจะขับไปเชียงใหม่แต่คุณก็อ้อมไปทางทิศอื่นก่อนเพราะคุณไม่มีเข็มทิศในการลงทุนแต่พอผ่าน Land for Loan เนี่ยเหมือนคุณมีเพื่อนร่วมคิดมีเข็มทิศในการลงทุนทำให้การลงทุนของคุณเนี่ยลดความเสี่ยงลงไปแบบเรียกได้ว่าจนแทบจะไม่เหลือความเสี่ยงแล้วอะแล้วยิ่งพอเราได้เลือกทรัพย์ที่มีการประเมินมูลค่ามีการตรวจสอบมาอย่างแม่นยำตรวจสอบเรื่องกฎหมายตรวจเช็คเอกสารคุณก็จะสามารถลงทุนได้จนเรียกได้ว่าความเสี่ยงแทบจะไม่มีเลยค่ะ